โอเคครับ ตั้ง3ลำเลยครับ เพราะว่ากลางวันนี้จะเปิดสีชมพูครับลำนอกสุด กลางคืนก็2ลำในครับ ซีแองเจิล ซีแองเจิลก็ย่อมาจากนางฟ้าแห่งท้องทะเล ข้างในนี่หรูหราหลังมากครับพอดีว่ามันมีแขกอยู่มีนักท่องเที่ยวอยู่ก็เลยไม่กล้า เข้าไปรบกวนเขาเมื่อกี้ก็คุยกับพี่เขาแล้ว พี่ก็บอกว่าโอเคถ่ายได้เต็มที่เลย ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณผู้จัดการคุณนิกร ที่อุตส่าห์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส อย่างน้อย ลูกเรือพนักงานก็ได้มีงานทำกันนะครับ นี่ก็เป็นโซนถ่ายรูปอะไรเดี๋ยวเราขึ้นไปดู จะกินข้าวทั้งทีก็ต้องหาที่กิน ไม่ธรรมดาหรอกหัวใจทองคำอยู่แล้ว ในบรรดากองภูเก็ตก็น่าจะซีแองเจิลเนี่ยนะน่าจะ หรูหรากว่าเพื่อนแล้ว นี่ก็กองภูเก็ตด้านใน โอเค นี่โซนหน้า อันนี้ห้องกัปตันห้องควบคุมเรือ เรือนี้3เครื่องเครื่องมี ก็หมดเลยกับโรงแรมครับก็ต้อง อธิบายกันเหนื่อยครับ นี่ผมอยู่ชั้น2ครับโอเค ด้านใน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ ตามช่องเลยครับหัวใจทองคำออนทัวร์ครับ เดี๋ยวเรามาดู ผู้โดยสารลำนี้ก่อนนะครับบรรทุกได้589คน คนประจำเรือ10คน รวมทั้งสิ้นก็599นี่ครับ ที่ข้อกาแฟครับ เอาเอสเปรสโซ่แก้วครับ ครับ ข้างบนก็ได้ครับข้างบนนี่ โอเคเดี๋ยวเราสั่งกาแฟกิน แป๊บหนึ่งครับ เย็นก็ได้ครับเย็นก็ได้ นี่ ตัวนี้นะพี่เดี๋ยวขอถ่ายรอบๆหน่อย นี่บรรดาเรือสปีดโบ๊ท หลายลำ10 กว่าลำมั้ง แต่ช่วงนี้ก็เห็นว่าเปิดทัวร์แล้วรัฐก็ออกให้คนละครึ่งอะไร เรือมันก็เริ่มวิ่งแล้วสปีดโบ๊ทลำเล็กนะแต่ว่าลำใหญ่3 ลำนี้ยังจอดตายอยู่ แต่ดีว่าเขาทำแบบ ร้านอาหาร เดี๋ยวคืนนี้เราจะดินเนอร์ บนเรือซีแองเจิลหน่อย ก็มีนักท่องเที่ยวมีอะไร โอเค วิวสวยครับบรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้คลองภูเก็ตครับ ไม่ร้อนเยอะลมก็พัด นี่เย็นสบาย ถ้ากลางคืนก็จะเปิดไฟสวยงามนะครับ นี่คือวิว จัด ฉากมุมไว้ ถ่ายรูป เดี๋ยวโกขึ้นไปถ่ายไป โอเค ขอรีวิวแป๊บนึงนะ ลงจ้องหน่อยครับ คือว่า ขออนุญาต พี่คนแล้วเมื่อกี้ คือว่าต้องรีบมาถ้าค่ำๆมันจะมี นักท่องเที่ยวเดี๋ยวจะมีแขก เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ถ่าย สวยงามมาก เห็นไหม ไม่ธรรมดานะบอกแล้วจะที่กินข้าวตั้งทีก็ต้องนั่งกินบนเรือนี่คือที่นั่งที่นอนถ่ายรูปกันนะครับ นี่สวยงามมากอลังมาก อันนั้นด้านล่าง ตอนนี้ผมอยู่ ชั้น3บนดาดฟ้านะ3 4นี่อยู่บนเรือ นี่ก็โซนอยู่บนเรือ โอเคขอถอดแมสออก วิวสวยมากครับ ต้องขอบคุณคุณนิกรครับความคิดแกสุดยอดแล้วครับ ไม่งั้นพนักงาน ตกงานไม่มีงานไม่มีรายได้ครับ ถ้ากลางคืนนี่สวยมากเลย โอเค พนักงานกำลังจัดเตรียมข้าวของอยู่ นี่คือที่ถ่ายรูป ลำบากหน่อยผมไม่มีตากล้องครับ นุ่นในทีมงานก็มาอีกลำนะครับเรือในเครือสปีดโบ๊ท มาส่งผู้โดยสารนักท่องเที่ยว แต่ก่อนคึกคักมากครับ นี่ มีขนมไหม มีเค้กมีอะไรไหม มีเค้กอะไรบ้าง
มีคาราเมลค่ะอันนี้กับมีสองอย่าง
สองอย่างนี่เหรอเอา
ใช่ค่ะ
นี่มันก็ได้ครับ เดี๋ยวเรา สั่งกาแฟมากินเรียกน้ำย่อยแป๊บนึง นะครับ ตอนนี้พนักงานก็ ตอนนี้พนักงานจะวุ่นวายการ จัดการเตรียมข้าวของ ก่อนที่ จะมีแขก เข้ามานะครับ ลมพัดเย็นสบายมากเลยบรรยากาศ นี่ โอเคเราเมื่อกี้เราพักกินกาแฟ กินเค้กไปแป๊บหนึ่ง ช่วงนี้เห็นว่า ลูกค้าเริ่มทยอยมากันบางส่วนแล้ว ที่ว่าโทรมาจอง ที่ว่านัดไว้ล่วงหน้า โอเคหลังจากที่ เราพักดื่ม กาแฟขนมนมเนยไปแล้วเราก็ จะมาชมบรรยากาศ